สวัสดีครับครับวันนี้ครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์นะครับ วันนี้ จะนำเสนอเมนูห่อหมกด้วงนะครับ ด้วงอันที่นี้นะครับจะเป็นด้วงจาก ต้นมะพร้าวนะครับ หรือว่าเป็นด้วงที่จากต้นไผ่ชนิดหนึ่งคือต้นเฮี้ยนะครับ ต้นเฮี้ยนี่ก็จะมีด้วงชนิดนี้ ไปกัดกินอยู่ตรงยอดของ ปลายยอดของหน่อไม้เฮี้ยนะครับ ซึ่ง เป็นด้วงชนิดเดียวกันนะครับ ด้วงชนิดนี้นะครับมาทำ ปรุงเป็นอาหารอร่อยมากนะครับ ครับ รสชาติก็มันๆดีนะครับเค็มๆมันๆอร่อยมากนะครับ ลองดูครับว่าทำยังไงครับ อันดับแรกก็เอาใบตอง มาลนไฟก่อนนะครับ เพื่อให้มันสลดนะครับ การลนใบตองก็จะทำให้ มันไม่ฉีกง่ายๆนะครับ ทำให้ใบตองมันอ่อนตัวลงนะครับ ถ้าใบตองไม่อ่อนตัวแล้วเวลาห่อมันจะฉีกนะครับ ทีนี้เราก็เอาใบตองวางทับหลายๆชั้นนะครับ ใส่ ตะไคร้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดตรงตัวนะครับ ให้มันแตกกันนะครับ นี่ครับ ครับ ที่เราตัดอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อจะให้น้ำปรุงมันเข้าไปในเนื้อของ ด้วงนะครับ จะได้อร่อยนะครับ ใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะครับ ใส่ซอสหน่อยครับ ซีอิ๊วครับ น้ำปลาครับ ออก ให้ออกเค็มนิดๆครับ เค็มปลาแลบๆนะครับ ไม่ต้องเค็มมากนะ เค็มแล้วไม่อร่อย เมนูบ้านๆ ไม่มีที่ไหนทำให้ทานนะครับ อยากทานต้องทำเองครับ ห่อเป็นกระจุกนะครับ ตอกมัดนะครับ นี่ก็ใส่ไฟนะครับ ถ้าแรงเกินเอากับขี้เถ้าใส่ไว้ก่อนนะครับ เอาขี้เถ้าปกๆไว้ เสร็จแล้วก็ไม้เอาเหล็กนะครับ เสียบลงไปนะครับ ครับ วางครับ เริ่มร้อนนะครับผม อย่าให้ร้อนมากครับ เดี๋ยวใบตองไหม้ครับ ถ้ามันร้อนมากนะครับ ก็ยกขึ้นสูงนิดนึงครับ ถ้าร้อนมากเดี๋ยว ใบตอง มันจะไหม้นะครับ ครับ ต่ออีกนี้นะครับ ยังไม่สุกดีครับ ครับ เริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ ลักษณะก็กลิ่นหอมของใบตองไหม้เนี่ยครับ บวกกับ เครื่องปรุงนะครับ ก็ทำให้เนื้อของด้วงอร่อยนะครับ ว่าจะสุกพอแล้วนะครับ เดี๋ยว พอดีแล้วนะครับ มาแกะดูเลยครับ หน้าตาจะออกมาแบบไหน นี่แหละครับ หมกด้วงนะครับ มันจะไขออกทิ้งเลยครับ แต่เนื้อ นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับผม ห่อหมกด้วง เรียบร้อยครับ เอาไปทิ้งแล้ว นี่แหละครับ เมนู ห่อหมกด้วงนะครับ สไตล์ลุงรงค์ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นอาหารที่ผม เคยทานตั้งแต่ยังเล็กๆนะครับ คุณพ่อทำให้ทานนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ออกจะเค็มๆนิดๆนะครับ หอมกลิ่นใบตองไหม้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับห่อหมกด้วง ก็ ประมาณนี้นะครับผม ครับถ้าท่านชอบเมนูบ้านๆนะครับ อาหารพื้นเมืองนะครับ ทางภาคเหนือนะครับ ก็ติดตามช่องสไตล์นายรงค์ของผมได้เลยนะครับ ผมจะสรรหาเมนูแปลกๆอร่อยๆนะครับ มาให้ท่านได้รับชมแล้วก็ได้ลองทำตามดูนะครับ ถ้าอยากจะทานอยากรู้รสชาติเป็นยังไงก็ลองทำตามดูนะครับ อันนี้ด้วง หมกด้วงนะครับ ผมจะไม่ทอดนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอกำลังแรงใจในการกดติดตามนะครับ Subscribe นะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับสไตล์นายรงค์นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ เพื่อนๆ พี่ๆที่คนรู้จักได้ลอง ชมดูนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม